สวัสดีครับชาวโลก
หลุด หลุด
ยอดมนุษย์
หลุด
ยอดมนุษย์เจอนักรบชุดดำครับ ยอดมนุษย์ไอ้เขาวันอาทิตย์ครับ ยอดมนุษย์เจอนักรบชุดดำ มีตัวไหม
จักเหี่ยวไม่ใช่ป่า
ปลาดูดฝุ่นนั่นเนี่ยเนาะ
เอียงเนี่ย
แดงจริง
เอียงเนี่ย เอียงเนี่ย อันนี้มือตักครับ มือตัก
เอ้า ไม่ได้กินนี่แหละ
โบโบครับ โบโบ
โอ้
ย ประมาณ 3 โล 2 ครับตัวนี้ 3 โล ไซส์ 3 โลครับ น่าจะมีประมาณ 3 โลกว่า
3 โล 2 2 โล 3
เกี่ยวป่ะเนี่ย
เกี่ยวเพิ่นนั่นแหละว่าแต่เขา
โอ้
เกี่ยววะ
บ่มีเบ็ดมาก็ได้ปลาให้เมียเขาก่อน
เกี่ยววะ
เราใส่แว่นตาก่อน